ไปดูความเคลื่อนไหวต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครได้มีการกำเนิดผนึกกำลังองค์กรพันธมิตรนะครับกรมงาม Dengue-Zero ร่วมผลักดันประเทศไทยสู่สังคมปลอดไข้เลือดออกครับ นายชวินศิรินาครองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกนะครับเพื่อร่วมผลักดันประเทศไทยสู่สังคมปลอดไข้เลือดออกโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยผู้แทนภาคีเครือข่ายองค์กรภาครัฐภาคเอกชนจำนวน สิบเอ็ด องค์กรประกอบด้วยแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรมควบคุมโรคกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกรุงเทพมหานครคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนสมาคมนักบริหารโรงพยาบาลแห่งประเทศไทยและบริษัททาเคด้าประเทศไทยจำกัดนะครับร่วมลงนามโดยโรคไข้เลือดออกเกิดจากพาหะนำโรคอย่างยุงลายนะครับที่มักจะมีการระบาดในประเทศเขตร้อนอย่างประเทศไทยซึ่งการติดเชื้อไข้เลือดออกอาจทำให้มีอาการรุนแรงหากมีอาการแทรกซ้อนอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับดังนั้นความตระหนักรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคทั้งภาคประชาชนและบุคลากรด้านสาธารณสุขก็จะช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดโรคลดความรุนแรงของโรคและการเสียชีวิตจากการติดเชื้อของโรคนี้ได้นะครับทั้งนี้ในระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาการระบาดของไข้เลือดออกในประเทศไทยนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีจำนวนคนที่ติดเชื้อเนี่ยกว่า สามแสนห้าหมื่น รายที่ต้องเป็นผู้ป่วยจากโรคนี้นะฮะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนผู้ป่วยสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น รายนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่น่ากังวลและเป็นการระบาดร่วมกับโรคอื่นๆยิ่งจะนำพาในเรื่องของเป็นภาระตัวของผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวด้วยแล้วก็ในเรื่องของระบบสาธารณสุขของประเทศด้วยนะครับด้วยความตระหนักถึงความรุนแรงของการเกิดการระบาดของไข้เลือดออกจึงได้มีการส่งเสริมให้เกิดองค์ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชนการพัฒนาและต่อยอดระบบการป้องกันที่มีประสิทธิภาพและควบคุมการระบาดของประเทศไทยเข้าสู่สังคมปลอดไข้เลือดออกภาคีเครือข่ายองค์กรภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนสิบเอ็ดองค์กรจึงได้ร่วมกันดำเนินการภายใต้บันทึกความเข้าใจนะครับ Dengue-Zero เดินหน้าวางแผนงาน ห้า ปีนะครับเพื่อร่วมกันผลักดันประเทศไทยสู่สังคมการปลอดโรคไข้เลือดออกอย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้ก็เป็นความร่วมมือกันหลายภาคส่วนเลยนะฮะที่จะผนึกกำลังกันในการที่จะให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่สังคมปลอดโรคไข้เลือดออกนั่นเองครับ